อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ เช้าวันนี้ท้องฟ้ามีสีสวยสดใส ณ ท้องทุ่ง วัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปาง มองไปไกลๆนู้นกำลังหมอกกำลังลง เนื่องจากอากาศถ้าได้รับแสง หรือความอุ่นจากดวงอาทิตย์ น้ำมือน้ำหมอกก็จะตกลงมา อย่างพื้นดิน ทำให้ดู มีสี นวลขาว สวยงาม ท่ามกลางท้องทุ่ง อันกว้างใหญ่ เช้านี้เตรียมตัว เดี๋ยวให้อาหารน้องเหมียว ดูแลน้องเหมียวแล้วก็จะเดินทาง ธรรมจาริก ธรรมจาริกไปยังเส้นทาง ธรรมชาติ วันนี้ก็เช้านี้ก็ไม่ได้ออกบิณฑบาตทาง ตลาดทางที่เจ้า บุญหลวงบุญหลายนะแจนแจนอยู่นะ เดี๋ยวจะ จัดอาหารให้น้องแมวเสร็จก็จะเดินออกไปทาง หน้าวัดแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าทางป่าเขา ไปทางดอยนี้นะ ก็จะไม่ได้ พบกับน้องเจนจันนะ เดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้แล้วก็จะไปให้ อาหารน้องเหมียว ก็จะได้ชมน้องเหมียว เช้านี้ก่อนเนาะครับ บรรยากาศเย็น เห็นบรรยากาศสวยงามก็ออกมาถ่ายให้กับทุกท่านได้รับชมกันเนาะ ในบ้านน้องเหมียว บ้านน้องเหมียวก็เจอใครก่อนเลยเนี่ย มือหนาว หนาวเย็น เดี๋ยวก็ลงเพิ่งพูดถ่ายภาพนะ เจนวรัตน์ นวรัตน์อยู่นี่ ยังมืดอยู่นะ แสงไม่พอ ก็ชมบรรยากาศธรรมชาติที่มีแสง ไฟ กระแสท้องฟ้ากำลังสว่างขึ้นมาบ้างแล้ว ชอบปากกาอยู่นี่ชอบปากกา ภาพอาจจะสั่นนิดหนึ่งนะมือสั่น อากาศเย็นอากาศหนาว ใครอยู่ในนี้ ทรัพย์ทวีโชค อ่าเจนวรัตน์ไม่กลัวลูก นั่นแหละถอยถอยเลยถอยเลยลูก ถอยถอยน้องกลัวเพื่อนกลัวลูกถอยลูก เร็วเลยถอยถอย ถอยถอยถอย โอ้นวรัตน์ เร็วถอยเลยจะโดนไม้แล้วจะโดนไม้เลยเร็วถอยถอยถอย ให้ไม่กลัวกันอยู่คนละที่ไปเลยเร็ว นะอยู่คนละที่นะอย่ากลัวกันนะลูก เขากลัวลูก กลางคืนก็กวนไล่ทั้งคืนเลยเนี่ย โอ้ ถอยถอยห้ามกวนกันเอาเร็วลงมาเร็ว ห้ามกวนเร็วถอย หลวงปู่ย้ายห้องมา โอ้ มาเร็วน้องอยู่ด้วยกันดีๆลูกนะ เนาะไปเลยเด้อกวนกันนะลูกนะ น้องเงินน้องทองน้องส้มอ่อน เด็กใคร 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 ใครเนี่ย เพชรดำน้อย ไม่ใช่นี่บุญสม บุญสมบุญสม นะอยู่ด้วยกันห้ามกวนนะลูกนะ เดี๋ยวตอนหลวงปู่ไม่อยู่ห้ามทะเลาะเด็ดขาดเลย ถ้ากลับมาใครเจ็บจะโดนตีแล้ว นวรัตกวนเขาเลย หลวงปู่ก็เป็นแบบ อากาศเย็น อยู่ดูน้องเล็กๆในบ้านก่อนนะ เลยบ้านไม่ได้ให้เขา ออกมาเดินหรอกเพราะว่า มันหลวงปู่ไม่อยู่ก็ไม่มี ใครเก็บใครพาเขาเข้ามุ้งเขา ก็ไว้ในมุ้งนี่แหละแล้วก็ให้อาหารเขาตามเวลา อันนี้เปิดไฟมองไม่เห็นเปิด ชิบ มืดเลย เออมืดเลย เปิดไฟก็สะท้อนแสงไม่เห็นนะครับ น้อง มองไม่เห็นเวลาเนาะขาวเทากับดำสนิทอยู่นั่น มาด้านนี้ ต้องขออภัยเนาะ เป็นหวัดน้ำมูกไหล ขออภัยนะไม่ได้ ยังไม่หาย น้อง น้องอะไรลูกรายงานตัวเร็ว ชวนฝันเล็กชวนฝันใหญ่ไม่สามสีนวล ไม่สามสีนวลกินอาหารเนาะปลูกอาหารวันนี้นะลูกนะ ใส่อาหารไว้แล้วนะ น้องแม่ แม่หนวดกับลูกทั้งสี่อยู่นี่นะลูก มองไม่เห็นเลยมืดมืดไปแล้วนะ หนึ่งเดียวกับมีสุขเนาะอยู่นี่นะ เออ ก็ก็คงจะได้เห็นน้องเมียวไม่ไม่ชัดเจนไม่เป็นไรเนาะก็ขออภัย ขออภัยที่ นำภาพไม่ชัดให้กับได้รับชม ก็คงต้องขอ ยุติไว้เท่านี้เนาะเดี๋ยว เอาอาหารวางไว้ให้เขาแล้วก็ เดินทางไป ถ้าเดินช้า ก็แดดได้ไม่มากก็จะจะร้อนแดด แต่เช้านี่หนาวอยู่แต่ถ้าถึงตอนกลางวันตอนบ่ายก็จะจะร้อน เดี๋ยวไปถนนอีกน้อง น้องปุยฝ้ายกับน้อง อันนี้น้องดับเล็กดับเล็กหางกวัก ดับเล็กหางกวักอยู่กับ น้องหลวงฤดีตรงนี้ อาหารก็พอมีอยู่เนาะถ้า ถ้ามีพัสดุมาส่งมาก็ <coughs> พูดถึงอาหารเนาะถ้ามีพัสดุมาส่งก็ มาส่งลงไว้ที่จุดที่นัด แล้วก็จะมีครอบครัวพี่นาสยันมาจัดให้ นี่ก็มีอยู่ได้หนึ่งโหล หนึ่งโหลกับ กับอีกหกกระป๋องหกโหลครึ่ง คงอยู่ได้สักสามสี่วันอยู่เนาะ จะถึงเวลานั้นก็ ให้อาหารเม็ดอ่ะแล้วก็อาหารเปียกหมดแล้ว อาหารเม็ดก็พอมีอยู่เนาะเดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อน ดูน้อง ดูน้องปุยฝ้าย น้องปุยฝ้าย ปุยฝ้ายอยู่ตรงนี้ ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายอยู่นี่เปิดไฟได้ไหม โอ้เปิดไฟมองไม่เห็นเลยปุยฝ้ายอยู่ในนี้ ปุยฝ้ายสะท้อนกับมุ้งลวด สะท้อนกับมุ้งมามองไม่เห็น ปิดไฟก็มืด ไม่เป็นไรนะ ปุยฝ้ายกับมี น้ำเพชรอยู่นี่ น้องน้ำเพชรมืดตื้อๆเลย กับน้องบุญชัย ชัยก็อยู่ในนี้เนาะ อ่าด้านบนนี้ วันนี้น้องเพชรน้องอะไรทองเล็ก ทองเล็กนอนอยู่นี่นะ ทองเล็กอยู่นั้นอันนี้น้องเท้าเล็กอยู่นี่ เท้าเล็กอยู่ เอ่อ น้องอะไรลูก ส้มขาวเล็ก นี่ใครซับทวี อาหารเปียกก็มีอยู่เอ้ยอาหารเม็ดก็มีอยู่นะอาหารเปียกมีอยู่โหลครึ่ง อาหารเม็ดก็มีอยู่ นี่ได้แบบอะไรเนี่ยสาม อันนี้ยี่สิบโลสิบโลสิบโล ประมาณสี่สิบกิโลได้นะอยู่ได้อยู่นะ พออยู่ได้ ด้านในบ้านจะมืดออกมาข้างนอกตรงนี้ก็แจ้งหน่อยก็ขออนุโมทนาสาธุขอ อำนวยพรให้ทุกท่านที่ได้รับชม รับฟังเรื่องราวของน้องเหมียวเนาะ และขออานิสงส์ผลบุญทั้งหลายที่หลวงปู่ได้ปฏิบัติ ทุกๆบุญจงส่งผลอำนวยพรให้สาธุชนทุกคนทุกท่าน เอฟ ซี ผู้มีเมตตาทุกท่านได้ รับอานิสงส์ผลบุญนี้ด้วยเช่นกันขออนุโมทนาสาธุ อายุวัณโณสุขังพลัง เมียวอยู่บ้านแล้วลูกเด้อเมียว อยู่บ้านกันนะลูกนะอยู่ดีๆลูกนะห้ามทะเลาะกันนะ การหลวงปู่ไป ธรรมจาริกลูกนะธรรมจาริกธรรมยาตรา ก็อำนวยพรให้น้องๆเหมียว ได้รับอานิสงส์ผลบุญที่หลวงปู่ได้ปฏิบัตินี้ด้วยเช่นกันเนาะ เราเป็น เพื่อนร่วมโลกกันเนาะเกิดมาบนโลกนี้ด้วยกัน เกิดมาในชาตินี้ได้มาพบกันมาเจอกันเนาะ นับว่ามีบุญสัมพันธ์ซึ่งกันและกันทั้งเหมียวทั้งหลวงปู่และทุกๆท่าน สร้างบุญสร้างบารมีไปด้วยกันนะลูกเด้อ แพนด้าโนวด จามจุลี อยู่ตรงนี้ลูกเด้ออยู่บ้านดีๆนะลูกนะ